เด็กแนะนำตัวแล้วก็ใครรับบทเป็นอะไรบ้างค่ะ
ใช่ครับ
ก็สวัสดีครับแอลมอนนะครับภูมิส่วนสดสถิตครับรับบทเป็นปุณครับ
สวัสดีครับ โปรเกรสครับภาสวิทย์ธรรมสังคีติ รับบทเป็นโน่ครับ
สวัสดีครับ ผมสกายนะครับพสิทธิ์อรุณรัตนากุลครับ รับบทเป็นมาวินครับ
สวัสดีครับ ผม ผมเชนหรือว่าธนัทพงษ์ทวีทรัพย์มณีรับบทเป็นเปอร์ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเอ่อนิยายไอ้ซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยแล้ววันนี้เราบวงสรวงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็แบบดีใจครับที่ ยัง ซีรีส์ยังไม่ถ่ายเลยแต่ว่าก็มีพี่ๆนักข่าวมีพี่ๆแฟนๆมาครับ
อืมตื่นเต้นครับ แล้วก็สนุกด้วยครับ ผมรู้สึกว่าแบบ ทุกอย่างที่ทำมันสนุกมัน joy ครับ
พร้อมไหมวันนี้เราพร้อมหรือยังพร้อมที่จะแบบว่ามีแฟนๆทุกคนแล้ว
พร้อมครับ
พร้อมครับ
อ่ะตอนนี้เราโปรเกรสเราถึงไหนแล้วคะซีรีส์เรื่องนี้
อะไรนะครับขอโทษนะครับ
ของเรื่องนี้เราถึงไหนกันแล้วบ้าง ใครพอจะ spoil ได้บ้าง
ถึงไหนแล้ว รอติดตาม
กำลังกำลังจะถ่าย เอ็ม วีครับ
เรียนการแสดงเวิร์กช็อป
อ่าเรียนการแสดงแล้วก็เวิร์กช็อปครับ
เป็นไงบ้างคะเวิร์กช็อปเราสนุกกันแค่ไหนคะ
เป็นกันเองครับเป็นกันเอง
เออคือวันเนี้ยที่ผมไม่พูดกับสกายเพราะว่า เดี๋ยวบวงสรวงแล้วมันไม่เป็นพิธีครับ ผมก็เลยต้องนี่กันหน่อยเพราะว่าสนิทกันแล้วพี่มอนด้วย ก็เลยไม่เล่นเยอะครับ
แต่ว่าทุกคนก็คือตอนนี้สนิทกันหมดแล้วใช่ไหมคะพร้อมจะเข้าแสดงแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ได้ครับ
อ่า
ก็ค่อนข้างออกที่จะเยอะครับ แต่ ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดของผมครับ
เรามีความกังวลแค่ไหนเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้นี่คือแบบว่าเขาดังมากเลยใน ในเวอร์ชันเก่า
ก็ ในตอนแรกก็ตื่นเต้นครับกังวลมากๆเลยแต่ว่าพอหลังๆก็รู้สึกว่าปรับตัวได้ครับใช่
แต่ละคนเนี่ยรับบทเนี่ยคือมีความแบบคล้ายหรือแตกต่างกับตัวเราบ้างเออบทที่เราได้รับอ่ะทีละคนเลยลูก
อ่ะ
ก็ผมคิดว่าตรงเป๊ะเลยครับ เพราะว่าเปอร์เป็นคนนิสัยที่แบบซึนๆกวนนิดนึงครับ ส่วน ผมก็ตามตามเดียวกับเปอร์เลยครับ
ความกวนเราต้องเป็นคนกวนยังไง
นิดนึงครับนิดนึง
สำหรับผมก็ มาวินเป็นคนเงียบๆครับ ไม่ค่อยเข้าหาสังคม เป็นคนแบบไม่มีเพื่อนแต่มีเปอร์อยู่แบบ อยู่กับผมอะ แต่สำหรับผมแบบค่อนข้างต่างออกไปนิดนึงครับ เพราะว่าผมเป็นคนกวนๆชอบเข้าหาสังคม เป็นคนตลกเล่นขี้เล่นครับ friendly ครับ
อืมตรงกับชีวิตจริงพอสมควรเลยครับ ไม่ตรงอย่างเดียวคือ เป็นประธานชมรมดนตรีครับ
เพราะเราเล่นดนตรีเก่งมาก
ผมเล่นได้ครับ ผมเล่นเปียโนอย่างเดียวครับ
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้คือเราต้องแบบว่าต้องมาทำผมทรงโล่เลยไหมหรือมาถึงจะรับบท
ใช่ครับ ตอนแรกผมผมยาวเป็นแบบปัดเป๋เลยครับ โกนปุ๊บน้ำตาเล็ดเลย
เข้ากับ
ใช่ครับ
ของปุณนะครับก็ถามว่าตรงไหมก็ ไม่ไม่ตรงเลยครับปุณแบบว่าเพื่อนน้อยส่วนผมนี่เพื่อนเยอะสุดๆแบบ friendly สุดๆแล้วก็ปุณเป็นรองสภาชมรมนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้เป็น ปุณแบบว่า มีความเป็นผู้นำสูงส่วนผมก็ไม่ค่อยนำคนได้ครับ
ทุกอย่าง
ตรงข้ามเกือบทุกอย่างเลยครับ
แล้วเราต้องมาทำอะไรให้มันเป็นคุณได้บ้าง
ก็แบบ พยายาม ตาม character เขาอะครับใช่
แต่คุณเขาเป็นหนุ่มฮอตนะเราเป็นหนุ่มฮอตหรือเปล่า
ก็ นิดหน่อยครับ
พอสมควรพอสมควร <laughs> พอสมควร
เออเอางี้อ่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนจะบอกเสน่ห์ตัวละครที่เราได้รับดีกว่า ว่าตัวละครที่เราได้รับมันมีเสน่ห์ตรงไหนบ้าง
ผม ได้เป็นเปอร์นะครับ เปอร์มีเพื่อนสนิทเป็นมาวินครับ เป็นรุ่นน้องโน่ แต่อยู่ในชมรมดนตรีครับ ก็ถ้าอยู่ในชมรมดนตรีก็จะ กวนๆขี้เล่นกับรุ่นพี่นิดนึงครับ
อ่าอันนี้ก็คือเสน่ห์ของเปอร์ใช่ไหม อ่ะมาคุณละคะ
ผมว่ามาวินเป็นคนเงียบๆไม่ชอบเข้าหาใครแล้วมันดูแบบน่าค้นหาดีอะครับ
อ๋อ
ผมว่า
น่าค้นหาใช่ไหมคะ
ใช่ ว่า character ที่น่าค้นหา
อืมโน่มีเสน่ห์ที่ผมว่าหัวโล้นครับ เพราะว่าผมแบบรู้สึกชอบแบบทรงผมนี้ด้วย รู้สึกโน่แบบในซีรีส์เขาแบบ ดูมั่นใจในตัวเองเพราะผมเพราะหัวโล้นครับ
อ่าโอเคอ่ะคุณละคะ
ผมว่าเสน่ห์ของปุณก็คือการที่แบบว่าปุณมีทุกอย่างแล้วแต่แบบว่า ตามหาอย่างเดียวก็คือความรักที่แบบแท้จริงก็คือโนครับ
อ่ะถ้าเป็นแฟนอยากจะติดตามพวกเราเนอะก่อนที่จะได้ดูซีรีส์อะค่ะจะติดตามพวกเราได้ที่ไหนเอาฝากไอจีหรืออะไรก็ได้ ทีละคนเลย
ของผมก็เป็น Instagram ครับเป็น Almond Baby Big Boy ครับ
ผมก็ ทาง Instagram เหมือนกันครับ ก็ underscore สี่ตัวแล้วก็ progress แล้วก็ underscore สี่ตัวครับ ยาวๆหน่อยนะครับ
ผมก็ ไอ จี เหมือนกันครับ A R O O N R A T A N A K U L ครับ
ส่วนผมก็ทาง Instagram เหมือนกันครับ เป็น S H A N E จุด T N P ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้โน่แล้วกันเนอะฝากให้แฟนๆติดตามหน่อย
เอ่มขอ ให้คนติดตามซีรีส์ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ